ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร2ตัวบนนะครับ4ชุดนะครับผม นะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ2ตัวบนในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง3งวดนะครับ เป็น สูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ2ตัวบน4ชุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ไม่เข้านะครับผม นะครับ มา03 06นะครับ1316นะครับ ในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ ในงวด วันที่16มิถุนายนนะครับ ผมก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวก10ล่าง บวกหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ นะครับ เราก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกร้อยบนบวกหน่วยล่าง2ครั้ง นะครับ แล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ นะครับ เราก็จะบวกด้วย2แต้มนะครับผม นะครับ วันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตร2ตัวบน4ชุดนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราใช้หลักแสนก็คือเลข8บวกหลักหมื่นก็คือเลข4บวก10ล่างก็คือเลข6นะครับ บวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข5 นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก4บวก6บวก5บวก5บวก5บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลข8นะครับบวกหลักหมื่นก็คือเลข4บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข0นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก4บวก0บวก5บวก5บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม1บวกด้วย2นะครับก็ได้3นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้101นะครับ03 11นะครับแล้วก็13นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ03นะครับ ส่วน3ตัวนะครับก็ออก903นะครับ ผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า นะครับก็คือ03นะครับในสูตร2ตัวล่าง4ชุดนะครับ เลข0ก็มาในหลัก10นะครับเลข3ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไป นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลข1นะครับบวกหลักหมื่นก็คือเลข3บวก10ล่างนะครับก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข9 นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก3บวก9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 บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ47นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับ7บวก1นะครับ ได้8นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หลักแสนก็คือเลข1บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข3นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ1บวก3บวก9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 นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก หน่วยนะครับ0บวก2นะครับ ได้2นะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับ จากนั้นเราก็จับคู่นะครับเราก็จะได้70นะครับ72 80นะครับแล้วก็82นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ72นะครับ ส่วน3ตัวนะครับก็คือ272นะครับผม นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ เลข7ก็มาในหลัก10นะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไป นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ผมเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข1นะครับบวกหลักหมื่นก็คือเลข2นะครับบวก10ล่างก็คือเลข0นะครับบวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข9 นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก2บวก0บวก9บวก9บวก9บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ37นะครับเราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับผม นะครับ7บวก1นะครับ ก็ได้8นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสน นะครับก็คือเลข1บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข2นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกเลข9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ1บวก2บวก2บวก9บวก9บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ32นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วย นะครับ2บวก2นะครับก็ได้4นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2 4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นเราก็จับคู่ นะครับก็จะได้72 74 82แล้วก็84นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ872นะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า72นะครับ เลข7ก็มาในหลัก10นะครับเลข2ก็มาในหลักหน่วย ตรงๆนะครับผม นะครับในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด เหมือนเดิมนะครับผม เป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ นะครับผมหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ ก็ ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข2บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข6บวก10ล่างนะครับก็คือเลข3บวกหน่วยล่าง3ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ2บวก6บวก3บวก0บวก0บวก0บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ18นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลัก10นะครับ8บวก1นะครับได้9นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข2บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลข6บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ2บวก6บวก8บวก0บวก0บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ25นะครับ เราก็จะได้เลข5นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ5บวก2นะครับ ได้7นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม จากนั้นเราก็จับคู่นะครับเราก็จะได้85 87 95นะครับแล้วก็97นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ85 87 95แล้วก็97นะครับ หรือจะ82ก็ได้นะครับ8228 1551นะครับ ก็ แล้วแต่จะพิจารณานะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับ นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผลในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2566นะครับ จะมาหรือไม่นะครับผมจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ นะครับผมสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ นะครับผมสำหรับ ในวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ